ดูกี่ใบทุกคน ถูกรางวัลที่สี่ รางวัลที่สี่ห้าใบทุกคน
ค่ะเช้านี้ดิฉันตื่นมาหลังไมค์ไฟลุกมีแต่เรื่องเถิกเนี่ยถูกรางวัลที่สี่ได้สองแสนรางวัลที่สี่ห้าใบมีบางคนคิดว่าอาจจะเป็นเอ้ยโกหกหรือเปล่าหรืออะไรยังไงดิฉันตรวจสอบแล้วนะคะเดี๋ยวเอาการตรวจสอบมาให้ดูค่ะ นี่ค่ะงวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมา เถิกถูกรางวัลที่สี่ห้าใบจริงๆค่ะก็รวมเป็นเงินสองแสนนะคะทีนี้นางก็พร่ำขอบคุณไอจิตหงุดหงู ว่าเป็นเพราะว่าคือตรวจไปแล้วก็โอ้ยปู่ช่วยด้วยปู่ช่วยด้วย จริงๆคนที่ซื้อลอตเตอรี่ให้คุณน่าจะขอบคุณคุณวันสกรไม่ใช่หรือเขาเป็นคนซื้อลอตเตอรี่ให้ไอจิตหงุดหงูมันจะไปทำอะไรได้ เลขมันออกมาตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้ว เพียงแต่นี่เป็นแผนโปรโมทอย่างหนึ่ง เป็นคืออะไรที่เขาได้ดิบได้ดีขึ้นมาก็องค์ปู่คัดสรรองค์ปู่คัดสรรองค์ปู่คัดสรรอุ้ยนี่เป็นอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชขององค์ปู่ ถ้าปู่มันมีบุญญาธิการอะไรจริงๆพวกเธอไม่น่าจะโง่ต้องเสียค่าทนายซ้ำซ้อน ฟังต่อไปค่ะ
คือมันเหลือเชื่อในความที่ คือท่านไม่ได้ให้เกิน คือคือในความรู้สึกของเราคือแบบ เราต้องจ่ายวันนี้เท่านี้อ่ะ บางทีอาจจะถูกแบบเออสองตัวท้ายอะไรท้ายก็ได้อะไรประมาณนี้แต่ว่า สิ่งที่เราถูกคือเราถูก รางวัลที่สี่ เราต้องจ่ายเงินจำนวน นี่ค่ะทุกคน หลักอย่างนี้เลยหกหลักอ่ะหกหลักได้อย่างเงี้ย แล้วมันถูกห้าชุดน่ะ แล้วตอนเราตรวจเนี่ยเราตรวจไปบ่นไปขอไป ความรู้สึกมันก็เลยแบบ มันอึ้งมันชาเลยมันแบบว่า เหมือนท่านได้ยินว่าเราลำบากอ่ะเราเหมือนเหมือนปู่ได้ยินว่าเราลำบากอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเลยนะทุกคน
คุณจะไม่ลำบากหรอกค่ะถ้าคุณทำเรื่องภาษีของบริษัทของตัวคุณไว้อย่างถูกต้องตั้งแต่แรกแต่เป็นเพราะคุณทำไม่ถูกต้องแล้วคิดว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไอ้เงินวันนี้สองแสนที่คุณต้องไปจ่ายเนี่ยแล้วคุณไม่กล้าพูดว่ามันคืออะไรดิฉันมั่นใจว่าคือภาษี คือภาษี คุณบอกหกหลักแล้วคุณก็ชูอย่างนี้ก็คือคุณต้องไปจ่ายภาษี ย้อนหลังตรงนี้อีกสองแสน ถ้าคุณทำถูกต้องตั้งแต่ต้น คุณจะไม่มีความลำบากอันนี้ แต่เงินอันเนี้ยไอ้เงินภาษีที่คุณต้องจ่ายเนี่ยคุณเอาไปกินเอาไปใช้คุณไม่จ่ายเขาวันนี้กรรมมันก็เลยตามคุณ คุณไม่ได้ลำบากถ้าคุณไม่ได้ทำกรรมอันนั้นเอาไว้ คุณโชคคุณบอกว่าคุณโชคดี เห็นไหมคะเงินที่ได้มาก็หมดไปทันที เงินที่ได้มาก็หมดไปทันที คุณเพียงแต่พยายามที่จะเชื่อว่ามันเป็นการดลบันดาลขององค์ปู่คัดสรร เพื่อให้คนมองว่าโอ้โหไอ้หงุดหงูเนี่ยแม่ง บารมีมันดีมากคนจะจะมานั่นมานี่แต่คนที่ซื้อลอตเตอรี่ให้คุณคือคุณวรรณสกรขอบคุณเขาสักคำไหมคะ ไอ้จิตหงุดหงูมันไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ให้คุณนะคะ แต่ เอฟ ซี คุณซื้อลอตเตอรี่ให้รัวๆทุกนัดทุกนัดทุกนัดสั่งลอตเตอรี่ให้ทุกครั้งเนี่ย แล้วก็ได้มาเยอะด้วย มันก็ต้องโดนเขาสักวันหนึ่งแล้ววะตัวคุณเองคุณก็ซื้อลอตเตอรี่เยอะแยะ ซื้อหงซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เยอะแยะไปหมดทั้งนานนั้นน่ะ บ้าหวยกันเกือบหมดอ่ะ ค่ะแล้ววันนี้แทบทุกช่องแทบทุกคนจะฮือฮาเรื่องนี้ ไม่เว้นแม้กระทั่ง พ่อแม่ที่กกอกโอ้โหไอไหลทำออกมาสองคลิปแล้วนะคะ ตอนคลิปแรกว่าตายายว่ายังไงลูกสาวถูกหวยสองแสน โอ้โหลูกสาวเป็นลูกสาวแล้วเนาะก่อนหน้านั้นยังนินทามันเย้าเอาพ่อไปพ่อกับแม่แยกทางกันก็ย้อนมันนั่นแหละอย่างนู้นอย่างนี้แต่ก่อนนี่โอ้โห ฝากถึงป้าแตนฝากตอนนี้ลูกสาวเพราะถูกหวยเป็นลูกสาวเห็นไหมคะโอ้โหไอ้ไหลนี่คือฮา เดี๋ยวให้ดูภาพเดี๋ยวให้ดูภาพ นี่ค่ะจัดรัวๆสองคลิป จัดรัวๆไปแล้วสองคลิปนะคะ ดิฉันอยากจะบอกว่าโอ๊ย ไม่ต้องไปดีใจไปฮือฮากับเขาหรอกมันไม่กระเด็นมาถึงพวกคุณหรอก <laughs> เพราะเขามีหนี้อยู่ข้างหน้าต้องใช้จ่าย ได้มาตรงนี้วันนี้ก็ต้องไปจ่ายสองแสนเหมือนกันพรุ่งนี้ยังต้องจ่ายอีกพรุ่งนี้จะถูกลอตเตอรี่อีกไหมมันจะถูกได้อีกไหมยังมีอะไรเหลือให้ถูกลอตเตอรี่เพื่อที่จะเป็นเงินไปจ่ายพรุ่งนี้ ค่าทนายหรือเปล่า ทุกคนจ้องมองแต่เรื่องดีใจที่ ได้เงินตรงนี้แต่ดิฉันกลับมองเรื่องที่เขาต้องไปจ่ายเขาต้องไปจ่ายอะไรบ้าง เพราะกรรมเวรอันใดหรือมีลาภลอยมาปุ๊บก็หมดไปทันที มันไม่ได้เป็นเรื่องบุญนะคะมันเป็นเรื่องกรรม ถ้าคนมีบุญมีลาภลอยมันต้องได้เอามาใช้ อย่าง สบายลูกชายก็อยากได้คอมใหม่เอาไว้เล่นเกม อยากได้นั่นได้นี่แม่ถูกลอตเตอรี่สองแสนก็ต้องเอาไปจ่ายทางอื่นทันทีแถมพรุ่งนี้ยังต้องหามาจ่ายค่าทนายอีก เรื่องค่าทนายเขาแพลมเพราะอะไรรู้ไหมคะ เขาแพลมเพราะอยากให้ เอฟ ซี ช่วย
เหมือนท่านได้ยินว่าเฮ้ยลูกเราลำบากแล้วนะลูกเราต้องการความช่วยเหลือนะแล้วแล้วเราก็ คือสิ่งที่เราบ่นไปขอไปนี่คือเราแบบต้องการจริงๆทุกคนต้องการจริงๆเลย คือมันมีทั้ง ค่าอุทธรณ์ใช่ไหมค่าอุทธรณ์คือทุกอย่างมันมาลงที่เดือนนี้หมดเลย ทุกเคสเลยมันลงที่เดือนนี้หมดเราต้องใช้จ่ายแบบเดือนนี้เยอะมากจริงๆต้องยอมรับเลย แล้ววันนี้เราต้องจ่ายก้อนนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ ต้องจ่ายอีกก้อนหนึ่งนะคะทุกคนแต่จะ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 สองงานนะไม่เกี่ยวกับอันนี้พรุ่งนี้ต้อง ต้องในส่วนของ ทีมทนายนะ
คนอื่นอาจจะสนใจแค่เฮ้ยเถิกถูกหวยแต่ดิฉันสนใจท่อนนี้ล่ะค่ะ วันนี้ เขาพูดถึงว่าเนี่ยเดือนเนี้ย วันนี้ก็ต้องจ่ายแล้วเขาเห็นการชะงักไปนิดนึงไหมคะ เห็นการชะงักว่าที่ต้องไปจ่ายวันนี้คือต้องจ่ายอะไรเขาไม่ยอมบอกเขาชะงักไปเกือบจะหลุดปากพูดเขาไม่ยอมบอกชะงักไป เขาบอกไม่ได้หรอกค่ะว่าเขาไปจ่ายภาษีย้อนหลังไม่งั้นคนก็จะบอกว่าอีนี่โกง มึงทำภาษีโกงนี่หว่ามึงต้องไปจ่ายย้อนหลัง แต่พอค่าอุทธรณ์ ในวันพรุ่งนี้ที่ต้องไปจ่ายเขายอมบอกเขายอมพูดเพื่ออะไร เอฟ ซี ก็จะสงสารวันนี้ถูกหวยไปแล้วพรุ่งนี้ยังต้องจ่ายอีกเนี่ยจะเอาเงินจากไหนจะถูกหวยใบไหนอีกหรือเปล่า เอฟ ซี อาจจะ เข้ามาถามเท่าไหร่แล้วลูก แต่อย่าลืมว่าเขาได้หนึ่งแสนมาจากผู้ใหญ่ใจดีของชัยที่ชัยคืนเงินให้แสนหนึ่งเขาก็เอามาให้ไอ้ผวยอีเถิกเอาไปใช้ตามใจชอบแล้วก็มีอีกคนหนึ่งให้ห้าหมื่นในการสร้างบ้านลูก สร้างห้องให้ลูกถ้าไม่ได้ใช้ สร้างก่อนก็จะหยิบเอามาใช้ได้ก่อนเขามีเงินอย่างน้อยแสนห้าสต็อกอยู่นะคะ ไม่ต้องรีบโอนค่ะไม่ต้องรีบโอนเขายังมีเงินแสนห้าที่ เอฟ ซี คนอื่นๆให้ไว้สต็อกอยู่ค่ะ อีกจุดหนึ่งก็คือที่น่าสนใจก็คือ ดิฉันเชื่อว่าตอนแรกเนี่ย เขาเซ็นสัญญากันเป็นสัญญาสามศาลโดยทั่วๆไปเขาจะเซ็นสัญญากันอย่างนั้นถ้าเป็นในราคาสูง โดยเฉพาะ ไอ้ตัวหัวหน้าทีมทนายพูดไว้ชัดเจนว่าเดี๋ยวพี่จะพาลากยาวเพราะฉะนั้นควรจะเซ็นไว้เป็นแบบสามศาลคดีแบบนี้ ทำสัญญาควรจะทำสัญญาในราคาสามศาลมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะอยู่แค่ชั้นต้นเพราะถ้าคุณ ได้รับยกฟ้องชั้นต้น อัยการก็ต้องอุทธรณ์อยู่แล้วนี่ขนาดคุณโดนลงชั้นต้นอัยการยังอุทธรณ์เลย เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณรอบคอบ ตอนนั้นคุณเซ็นสัญญาไว้แบบสามศาล คุณก็จะจ่ายไปเลยทีเดียวเพราะยังไงมันต้องมันต้องเกินศาลหนึ่งอยู่แล้วแต่นี่ไปเซ็นสัญญาไว้ศาลเดียวจ่ายไปบูมเบ็ดเสร็จค่าโสหุ้ยค่าอะไรแล้วจ่ายไปห้าล้านไอ้ปุยพูดว่ามากกว่าห้าล้าน พอจะอุทธรณ์ต้องจ่ายอีกโอ้โห เกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่า ในที่สุดเราก็ได้รู้ว่าสัญญาที่เขาเซ็นไม่เป็นสัญญาแค่ศาลเดียว พอจะอุทธรณ์ต้องจ่ายเพิ่ม แล้วเดี๋ยวจะมีฎีกาต้องจ่ายเพิ่มอีก นี่แหละค่ะนี่แหละกรรมเวร เงินหามาได้จาก เอฟ ซี หามาได้จากนั่นนี่มันก็ไปต้องไปเสียตรงนั้นต้องไปเสียตรงนี้ ต้องโดนทนายกวาดเอาไปทั้งหมด เงินเพิ่งเข้าก็ต้องส่งให้ทนาย อันนี้แหละเวรกรรมค่ะ สมน้ำหน้า ค่ะวันนี้ถูกหวย รางวัลที่สี่ห้าใบ ได้มาสองแสน พร่ำขอบคุณจิตหงุดหงูว่าเป็นปาฏิหาริย์ของจิตหงุดหงูแบ่งเบาภาระอย่างงู้นอย่างนี้แต่ไม่ขอบคุณคนที่ซื้อลอตเตอรี่ชุดนี้ให้เลยแม้แต่คำเดียว ไม่ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้ลอตเตอรี่ชุดนี้เลยแม้แต่คำเดียว มารอดูกันว่าวันนี้ต้องไปจ่ายไอ้สองแสนที่ได้มาวันนี้ต้องไปจ่ายละหมดละได้มาปุ๊บก็ต้องไหลออกไปทันที พรุ่งนี้ยังต้องไปจ่ายอีกพรุ่งนี้จะมีปาฏิหาริย์อะไรอีกไหมเอ่ย อยากรู้จังว่าไอ้จิตกุดหมูจะดลบันดาลคัดสรรมีปาฏิหาริย์อะไรให้ หรือว่า เอฟ ซี จะสร้างปาฏิหาริย์ให้หรือเปล่า ที่ต้องไปจ่ายพรุ่งนี้น่ะ